สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Toilet Tower Defense หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมกับแมป Toilet Tower Defense เพราะผมต้องยอมรับเลยว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่น ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มเลย แต่เพื่อความฝันอันยิ่งใหญ่ของผม ผมก็จะฟาร์มมันจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่ผมจะต้องทำตามความฝันของผมให้เป็นจริง ด้วยการสุ่มกล่องนาฬิกาตามล่าหา Ultimate บอกเลยว่าถึงจะใช้เวลาฟาร์มมานานแสนนานนะครับผมแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ได้นาฬิกามาแค่นี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแค่นี้ก็เพียงพอต่อการหาตัว Ultimate แล้ว
Nope.
โดยในวันนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มกล่องนาฬิกาจำนวนทั้งหมด 50 กล่องด้วยกันนะครับผมอาจจะดูเหมือนน้อยนะ แต่บอกเลยนะครับว่าน้อยแต่ 100% แน่นอน พร้อมจะไปรับชมกันหรือยังหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณ fan art สวยๆจากมูฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะครับผม ภาพนี้ก็เป็นภาพของอิปโป้งนักมวยสุดโหดจากก้าวแรกสู่สังคัง บอกเลยว่าวาดออกมาได้ดูดีมากนะครับผมเท่มากเลย ถ้าตัวละครลุงโป้งใน Roblox หล่อเท่แบบนี้ก็คงดีนะ ลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าเจ้าเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวดนะครับผมก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อกล่องกันก่อนนะ โอเค ตามที่คำนวณไว้เป๊ะนะครับผม 10 กล่องเราใช้ 3,000 นาฬิกานะ ตอนนี้เราก็มี 15,000 นะครับผมก็ซื้อได้ 50 กล่องพอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะ
Okay.
เฮ้ยเกือบลืมนะครับผมก่อนที่เราจะไปเปิดกันนี้เราต้องใช้ของที่มันจะช่วยส่งเสริมโชคลาภให้กับเราก่อน นั่นก็คือน้ำยา luck boost นั่นเองนะครับผม เมื่อไหร่ที่เปิดกล่องเปิดตัวนี้ถ้าไม่ใช้รู้สึกไม่ไหว นอกจากนี้เรายังใช้สูตรไล่ดวงด้วยนะครับผมยังไม่พอเราแบบว่ามีความเชื่อไหนเราทำตามหมดนะครับ เดี๋ยวเรามากด Summon Unit กันก่อนเลย เอาแบบว่าโชคร้ายออกไปจากตัวเราให้หมดนะครับผมเอาออกไปให้หมดตอนสุ่มกล่องนาฬิกาเราจะได้ตัว Ultimate เนี่ยอุ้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 ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้ไล่ดวงจริงวะเนี่ยอุ้ยตัว mythic ได้เยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอย่างนี้ถูกต้องฮะอันนี้คือดวงที่ถูกต้องของลุงโป้งแล้วนะครับผมเมื่อกี้ลุงโอ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยมันแพงนะ ตัวนี้ใช่ไหมไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะ Upgrade Titan เหรอ Upgrade Titan Cameraman โอ้ยนี่ไงโอ้ย mythic ขึ้นมาเยอะว่ะ พอมาเปิดกล่องจริงจะได้ดีเท่าเมื่อกี้ไหมนะ มีคนเคยบอกนะครับผมให้เปิดทีละตัวทีละกล่องก่อน แล้วค่อยไปเปิดทีละ10กล่องนะครับผมจะได้แบบว่าดวงดีนะ อันนี้มีน้องคนหนึ่งเขาบอกมานะครับผม มันน่าจะเป็นการเปิดไล่ดวงแหละ ดูทรงอ่ะ มา โอเค รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่เหมาะแล้วรู้สึกดวงมันไม่ค่อยดีอะ ต้องเปลี่ยนที่หน่อยนะครับผมลองมาเปิดกลางๆ map หน่อยนะ เปิดทีละกล่องเหมือนเดิมนะครับจนครบ10กล่องแล้วกันได้เราเข้าไปเปิด10กล่องทีเดียวนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเยี่ยม โอเคต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆ โอ้โหหนักเลยหนักสุดเลยอันนี้ ไหนลองมาเปิดใกล้ดิมาเปิดใกล้ตัว ultimate ดิน้อง มันจะมาให้พี่ไหม ผมว่ามันไม่น่าใช่ที่สูตรแหละมันน่าจะอยู่ที่ดวงผมแหละนั่นดูทรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย Alarm Clockman เอ้ย legendary ว่ะ มาว่ะ เอ้ยถือว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเริ่มมีทรงเริ่มมีดวงว่ะ legendary เริ่มมาว่ะ
Okay.
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอตัวเมื่อกี้มันราคาเท่าไหร่นะไอ Alarm Clockman เนี่ย แต่เดาว่ามันก็น่าจะมีราคาอยู่อ่ะมันเป็น legendary อ่ะไม่งั้นเราก็เกลือสุดๆอ่ะ ครบยังเนี่ยครบยังครับคนดูครบยัง10กล่องอ่ะครบยังผมอยากเปิดทีละ10แล้วผมชักเบื่อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเลิกใช้สูตรนะน้องคนเมื่อกี้ก็จำไว้นะครับผมสูตรมันใช้ไม่ได้นะ มันอาจจะใช้ได้กับน้องแต่มันใช้ไม่ได้กับพี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเปิด10กล่องไปเลยตอนนี้จัดไป มา ขอตัวใหญ่ๆเบิ่มๆโอ้โหเรียบร้อยขออีกทีใหญ่ๆเบิ่มๆได้ไหม ให้สมกับที่พี่ฟามาได้ไหมโอ้ไม่มาว่ะเอ้ยเอ้ย Alarm Clockman มาอีกแล้วว่ะไม่ธรรมดาว่ะ แต่ถ้าไปเปิดใน shop แล้ว Alarm Clockman แบบว่าราคากากนะบอกเลยมีร่ำร้องแน่นอนน่ะเฮ้ยมาอีกแก ว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่น่าจะโหดแล้วดูทรงอ่ะ โอ้ยมาหน่อยเออน้อง mythic ก็ได้ mythic เออเอา mythic เอาไม่เอา godly ไม่เอา ultimate แล้วขอ mythic ได้ไหม โอ้โหไหน mythic ว่าโอ้ Alarm Clockman อีกแล้วว่าราคาถูกแน่ตัวนี้ไม่ต้องห่วง ก็สรุปผลประกอบการกันหน่อยนะครับผมเปิดไป50กล่องนะ ได้ดีสุดก็คือ Alarm Clockman นะครับผมเนี่ยได้มา4ตัวนะ ก็เหมือนกับว่าไอตอนเรา summon unit เมื่อกี้นะครับผมเราได้อัปเกรด Titan Cameraman มาน่าจะดีกว่าหรือเปล่า เหมือนราคามันจะดีกว่าเหมือนจะเป็น100 gem อยู่นะแต่ไอตัว Alarm Clockman นี่ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหเข้ามา Trading Plaza ก็ไม่โหลดเลย โอ้ยทำไมมันไม่โหลดมันเป็นที่ Roblox หรือเป็นที่ผม หรือว่าล้างไม่ดีอีกแล้วโอ้ยไม่โหลดจริงน้อง โอเคมาดูราคา Alarm โอ้โห Alarm Clockman โอ้โห5 gem น้อง โอ้โหตัว legendary โอ้ย เอากล่องไปเปิดขายดีกว่ามั้งอย่างเงี้ยไอ้กล่องที่เปิดเอาไปขายดีกว่า โอ้เซ็ง สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟเพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเราก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิกหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับบอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ และถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย